สวัสดีพี่น้องเด้อ สาวตุ้มสิพาไปเลาะหาเห็ด ซาลือว่าเห็ดออก สาวตุ้มก็อยากไปเนาะ นี่ดิก็ได้เห็ด เห็ดฝาแฝดพี่น้อง เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งเขา
กู กูหาคนได้อพี่น้อง สาวตุ้มมาหาเห็ดอีกแล้ว
ได้แล้วหนึ่งดอก
สองดอก
สองดอกแล้ว
หอมหอมพี่น้อง หอมทง หอมเห็ดหรือหอมหยังล่ะนี่ คันดังไฟควันขึ้นตวดตวดนี่บอกโอ้ย มันตะแง่ดีๆนี่เอง ดูสิ มีควันด้วยนะ มีผีหรือเปล่าก็ไม่รู้
ขับรถนำหาเห็ดได้พี่น้อง มีแต่หมอกแต่ควัน ปานนั่นก็อยากไป เข้าป่าแล้วมันสิเห็นเห็ดบ่ล่ะบัดนี้ ถ้าเบิ่งเด้อนำมานำมาพี่น้องนำมา มาฮอดป่าเห็ดแล้วพี่น้อง นั่นล่ะ ก็มืดครึ้ม หมอกหลายคัก ไป ไปกัน มันสิพ้อเห็ดบ่ มันสิแนมเห็นบ่ เข้าไปในป่าแล้วบ่มีแดดสิบ่ได้ไต่ไฟหาติ เอ้ย คนมักป่าเนาะ ผีป่าเข้าสิงแล้วสาวตุ้มหยุดบ่ได้เข้าแต่ป่า ป่ะป่ะ ป่าก็งามงามเด้พี่น้อง เออ ก็ยังพอเห็นหุ่งอยู่เนาะ สิได้เห็ดบ่ปะนี่ไป ไปเบิ่งกัน
มาหาเห็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สาวตุ้ม มักหลายป่านี่ เป็นป่าใหม่เนาะฮอดสิเข้ามาครั้งแรก หอมดิน เสียงนก เสียงกระรอก กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเนาะ สิลองหาเบิ่งว่ามันสิมีบ่ อากาศก็เย็นอยู่ รูดซิบขึ้นก่อนย่านเจ้าของ เป็นไข้ พูนทางในพูนมีหมอกมีควัน แดดกะมีพอพุ่มพูนี่แหละพี่น้อง อันมีรถเขาเจ้าก็จอดอยู่ ลองย่างเบิ่งว่าสาวตุ้มสิได้เห็ดจักดอกบ่เนาะ ไปกัน แต่ว่าป่านี่งามเลยล่ะ นี่ล่ะพี่น้อง แดดก็มีส่องเข้ามาอยู่ แต่ว่าคันแดดยุบแล้วก็เป็นสีเป็นมืดเนาะ ไป หาเห็ดกับสาวตุ้มพี่น้อง ไป ต้องขออภัย ลายมือไม่โสภา เพราะจบปริญญา ที่บนเล้าควาย เสียงงัวกุ้งกุ้งอยู่ทางพุ่น เป็นตากระดิ่งใหญ่แท้งัว บ่ทันพ้อเห็ดจักดอกอยู่แต่ว่า อ๋อ นี่เห็ดน้ำหมาก แต่ว่าสาวตุ้มบ่เอา โอ้ นี่อีกดอกหนึ่งเห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมากนี่แต่ดอกงามๆแหมพี่น้องเห็ดกอ เสียงผู้ใดไอ โคกโลดแต่ว่าบ่เห็นคน หาเจ้า ป่างามงามแหมพี่น้อง บ่ได้เห็ดมาย่างป่าก็มีความสุขเด้ แต่ว่าใส่เกิบผ้าใบมา มันเปียกบัดนี้ เกิบเปียกบัดนี้ตั้งใน
ป่าก็มีแต่หมอกแต่ควันเด้พี่น้อง แต่ว่าก็บ่มืดดอก ยังแนมเห็นอยู่ หมอกอะนะ หมอกหนาหนา ผู้ใดก็มอมบาง ผู้ใดหัวล้านเนาะ หมอกตกใส่หัว <laughs> ก็สิไข้สิป่วยอยู่บ่จักล่ะ สาวตุ้มก็ใส่เสื้อแขนสั้นเดะ แต่ว่าใส่เสื้อกั๊กทับอยู่ แต่ว่าเจ้าของก็บ่ค่อยดีปานใดเดะ ยังไอโคกๆอยู่นะ เกิบก็เปียกเพราะเกิบเดะ ทั้งเทิงก็เย็น ทั้งลุ่มก็เปียกนะ ก็ย้านเจ้าของไข้อยู่ แต่ว่าหั้นมักอยากมา ไข้ก็ปัวเอาเนาะพี่น้อง ว่าแต่ได้มา ป่าก็งามหลาย มาแล้วมีความสุข บ่วุ่นวายกับไผ เสียงกระดิ่งงัวดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอยู่
มาเดินป่า เดินป่า ชมวิวก็ได้เนาะ ไม่ได้เห็ดก็ไม่เป็นไร ก็คนมันรัก การเดินป่า โอ้ย นี่ไงเปียมุตงนก คิดว่าน่าจะ เปียมุตง ใช่ ใช่ เปียมุตง อุ้ย ใช่แน่แน่
ป่าสูงไม้สวยเนาะ ต้นไม้มีแต่กกงามๆแหมพี่น้อง ย้ายไปหม้องใหม่อีกแล้ว หม้องนี้มันบ่มี หาบ่อนใหม่พี่น้อง
นี่อีกหนึ่งป่านะ สาวตุ้มจะมาหาเห็ดนะ มาเมื่อกี้นี่หมอกควันเต็มเลย ตอนนี้ฟ้าเปิด มีแดดค่ะ มีแดด มีลุ้นด้วย เนี่ย หมอกทางนี้เต็มเลยค่ะ แต่ว่า แดดมาเดี๋ยวหมอกก็ไปเนาะ โอ้ อันนี้เครือโดนตัดขาดเลยค่ะ เพราะว่าเขาไม่ให้มันขึ้นไปกินต้นไม้เนาะ ตัดขาดไปแล้วค่ะเนี่ย ตัดเลย โดนตัดขาดเลยชุบชุบชุบ ต้นขาดต้นไม้ใหญ่ ต้นเบ้อเร่อ ป่าเห็ดที่สาวตุ้มจะมาเดินนะ วันนี้แต่งตัวรัดกุม ฝนไม่ตก อากาศดี สวมกางเกงรัดติ้ว <laughs> บรรยากาศที่ฝรั่งเศสนะคะ สาวตุ้มมาหาเห็ดที่ฝรั่งเศส ใช้เวลาขับรถมาก็ประมาณ 40 นาทีนะคะ มีหมอกควันเต็มนะคะ ฝั่งนู้นแต่แดดก็ออก เสียงปืนดังสนั่น ปืนพรานล่าสัตว์ แต่อยู่ทางนู้นนะ เดี๋ยวไปลุ้นกับสาวตุ้มว่าจะได้เห็ดไหม อันนี้เขาตัดป่าเด้อพี่น้อง เพิ่นตัดเอาไม้ไปเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานเฮ็ดอิหยังแล้วบ่จักเนาะ เนี่ย ตัดจนแบบโล่งเลย สาวตุ้มกำลังสิย่างเข้าป่าเลิกๆ พุ้นละไปหาเห็ด มันสิได้จักดอกบ่ นี่ป่าที่สามเด้อพี่น้อง ป่าแรกได้ไปสองดอก ป่าที่สองได้เห็ด ได้เห็ดนางฟ้า ดอกหนึ่ง ป่าที่สามได้เห็ดอันกำปูใหญ่สองดอกท่อนตัว เนี่ย ตัดราบเป็นหน้ากองไปแล้ว ต้นไม้ต้นไหล นำสาวตุ้มมา เดี๋ยวสิพาไปหา ว่ามันสิได้หรือบ่ได้ ตอนนี้สำรวจหนทางแล้ว เพราะว่าเป็นป่าแรกที่เคยมา เป็นเทื่อแรกที่เคยมาคือเก่า อยู่ทางฝรั่งเศส โอ้
เห็ดขอนสน
นี่คือเห็ดขอนสนค่ะพี่น้องกำลังงาม จะไปต้มใส่อิหยังแล้วบ่จัก เอาสองกอกับพ่อบ่เอาหลาย แซ่บนัวค่ะ ตอนนี้เพลินไปกับการเก็บเห็ดกลมโกกลมโก้ย แดดก็ออกมานะคะ สาวตุ้มก็อยู่
ไกลเลยนี่ก็อยู่ใกล้
ในป่าเห็ดเนี่ยแหละ ก็เล็มเก็บเอามันก็พอได้อยู่พี่น้อง เห็ดทรัมเป็ตนะคะ สีดำปึ๊ดปือ ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้ชมค่ะ สาวตุ้มอยู่ในป่าเห็ดที่ฝรั่งเศสค่ะ มากับน้องสาว เซียนเก็บเห็ดแล้วนั่นน่ะ ตอนนี้พาพี่สาวตุ้มมานะ ก่อนหน้านั้นพี่สาวตุ้มฝึกให้เขา ก็มาเดินเขี่ยไม้ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก ตอนนี้เขาเป็นคนบอกพี่สาวตุ้มว่า มาตรงนี้ไปตรงนู้น เอาตรงนั้นเก็บตรงนี้รีบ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 งานเห็นไหม ได้ลูกศิษย์เพิ่มขึ้นมา ตอนนี้ลูกศิษย์กลายเป็นอาจารย์แล้วค่ะ ต้องยอมรับเนาะฝีมือเขาพัฒนาขึ้น คนเราต้องมีการพัฒนานะคะ ไปเก็บเห็ดกันต่อเลยค่ะ ต้นไม้นะคะ เนื่องจากว่ามันมีความชื้นนะคะ ต้นไม้ทุกต้นก็จะมีมอสแบบนี้นะคะ ขึ้นเต็มเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สาวตุ้มถ่ายย้อนแสงนะ แล้วอันนี้ก็เป็นโพรง โพรงที่มันมีกระรอก <laughs> ไม่มีอ่ะ ป่าสวยใช่ค่ะ แดดมาแล้วค่ะ สาวตุ้มต้องจับทางให้ได้ว่าเวลาออกต้องออกทางไหน เพราะว่าป่านี้สาวตุ้มเพิ่งจะเข้ามาครั้งแรกนะคะ มียุงอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยไล่จะไล่กัดสาวตุ้มให้ได้ ต้นไม้ทุกต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่ก็จะมีมอสขึ้นนะคะ มีมอสขึ้น เดี๋ยวไปเก็บเห็ดกันต่อเลยค่ะ เริ่มจะหิวข้าวหน่อยๆ แต่ว่าขนมปังอยู่ในรถต้องออกไปใหม่หรือเปล่า ไปเก็บเห็ดกันนะคะ เสียงเจ้ยเจ้าเชียวค่ะ นก โอ้ยุงตัวนี้นี่ ยุงรำคาญรบกวน ชอบป่าจังเลย ป่ามันสวย ป่ามันไม่วุ่นวาย ป่ามีแต่ออกซิเจน หายใจเต็มปอด หาเห็ดไปด้วยแอะเหยียบเห็ดแล้ว ยุงก็จะกัดสาวตุ้ม โอ้ยไปใกล้ๆ เดี๋ยวเอาเห็ดแล้วค่ะ นี่คือเห็ด เห็ดที่สาวตุ้มกำลังหาอยู่ก็คือเห็ดทรัมเป็ตนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกกบน้ำเลยพี่น้อง มีไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง เพียไข่อยู่ในท้อง ตัวบักใหญ่หนึ่ง เบิ่งเนี่ย ดิงดิง baby โอ้ ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ เหลืองอุ้ยหุยไหมพี่น้อง ตูดปิด ถ้าเป็นกบเมืองไทยเดี๋ยวเหี่ยวใส่ อันนี้บ่เหี่ยวเลยไหม เอ้า ตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ เอ๊ะ ตัวบักใหญ่ ท้องมีไข่ค่ะพี่น้อง หลับตามึงมึงอ่ะ นอนอยู่นี่ละสัน เอาใบไม้ปกให้นะ คลอดลูกนะ ถ่ายป่ามาให้พี่น้องดู
จะถามทำไม
มันสิมีนินจาหรือบอ
ถ่ายไปในถุงเห็ดหรือยัง
ยังไม่ถ่าย ไม่ให้ดูตอนนี้ อุบไว้ก่อน นี่นะ ป่ามันสวยนะ อยากให้พี่น้องได้เบิ่งนะ งามคักไหมพี่น้อง ก็มีแดดทะลุมาอยู่นะ แต่ว่าเป็นป่าโปร่งเนาะ เดินสะดวกสบายอยู่ แต่ก็มีหนามอยู่นะ นานๆก็จะได้ยินเสียงกระรอกมันกินลูกวอลนัทนะ ลูกบกฝรั่งไหมพี่น้อง
อะไรนะ
บก เนี่ยสวย ดูซะความสวยงาม อุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะ แต่ถ้าเขาตัดเขาก็ปลูกเสริม
สรุปแล้วสาวตุ้มได้เห็ดประมาณ 10 กิโลกรัมนะคะ แล้วก็จะหาทางกลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งสีดำเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่างๆที่จะตามมาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เห็ดที่สาวตุ้มได้ก็เป็นเห็ดทรัมเป็ตนะคะ สีดำเชียวค่ะ แต่ไม่ได้ให้เพื่อนๆชม เสร็จสรรพแล้วไม่ได้เห็นเห็ดกับสาวตุ้มเลย <laughs>